ลิปสติกทาตรงไหนลูก ฮะ อ่ะทาปากนะคะ ทาปากนะคะ จะบอกได้ทาหูดังแม่นี่ อืมไปนี่ อืม กวินแม่ป้าโตด่าโตอยู่บ่กวินเอ้ยแม่แม่อุ้ยตาด่าเธออยู่บ่ เอาเต็มที่เลยกวิน เอาให้สวยๆเลยนะกวินนะ สิบกวินกับบัวคำ นะเดี๋ยวผูกตาก่อนนะคะอ่ะดีมนะมาลูกมาเดี๋ยวครู อ่ะเดี๋ยวครูมา อ่า อ่ะตกเวทีซะเนาะ นะ เออลูกไผ่ก็คือผู้นั่นเนาะ เออนี่นะแม่ลูกแต่แท้นี่ เอออ่ะพร้อมหรือยังคะอากวินทองลืมมานี่ลูกมามามาหาแม่อุ้ยสุดที่รักตัวนี้มานี่มานี่ดู อ่ะเสร็จหรือยังคะปีใหม่ เอาใจเย็นๆนะคะวันนี้เราเตรียมถุงไว้ห่อขนมจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะแสดงความรักต่อพ่อต่อแม่อุ้ยก่อนต่อคุณแม่ก่อนอ่ะหอมแก้มคุณแม่ก่อนลูกหอมแก้มก่อนใส่ล่ะเอาเอาแก้มแม่อยู่ใส่ เออ อ้าวทีนี้ทีนี้นะคะคุณแม่หอมแก้มลูกก่อนนะคะคุยกระยามันอดเอาลูกเอาเนาะ ไอ้นั่นไหนลูกเจ้าของในไหนก็หอมคุยประเดก็หอม อ้าวเริ่มด้วยการ รองพื้นก่อนทาแป้งก่อนนะคะ อ่าทาแป้งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเปิดก่อนอ้าวเปิดก่อนมาเดี๋ยวครูเทให้ลูก
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อุปกรณ์ยังไม่ครบทุกคู่
อ่า มามามาเดี๋ยวครูเทให้เองจ้าอ่ะเอามือมาเอามือมา อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะจึ้งไว้ก่อนจึ้งไว้ก่อนลูกละอย่าพึ่งอ่ะเดี๋ยวครูเทให้เอาวางลงไปก่อนอ่ะครูเทให้อ่ะ อ่ะอ่ะเอาแบมือมา อย่าให้มันหกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ท้องเรือ มาเดี๋ยวครูเทให้ลูก แบมือมาค่ะ
เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะให้สัญญาณนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเค
ตอนนี้เทรองพื้นก่อนนะคะ
มาไม่โอ้ยสาราไม่ไม่ไม่ครูเทให้ครูเทให้ อ่ะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวครูเป่านกหวีดนะ อย่าพึ่งนะทาให้โดนหน้าแม่นะไม่โดนหน้าแม่ครูปรับนะห้าร้อยบาท
ถ้าทำไม่ถูกก็เอาแป้งโรยเลยลูก
เดี๋ยวนะคะ
ทั้งกระปุก
โรยเลยค่ะหนึ่งนะคะเออหน้าแม่ตรงไหนอ่ะลูบก่อนมือข้างนึงนะลูบก่อน อ้าว เออ
อ่ะเปิดดูนะคะ
อ่ะหนึ่งสองสามหัวทา
อ่ะเริ่มค่ะ
ทาให้ทั่วค่ะ ทาให้ทั่วเลยนี่อย่าจบทาให้ทั่วค่ะใครขาวกว่าเพื่อนชนะนะคะ
ต้องขาวๆนะ
เออทาทั่วๆเลย
อาดีมอย่าเพิ่งเปิดดีมอย่าเพิ่งเปิดลูกเอาทาลิปให้คุณแม่ทาลิปให้คุณแม่ค่ะ
อาทา อาทีนี้
คุณแม่ส่งลิปให้ลูกเลยค่ะอ่า
อาทาแป้งก่อน
คุณแม่ไม่ต้องจับมือลูกนะคะแล้วแต่ลูกจะ ทานะคะไปที่ทางไหนก็ได้นะคะ อาดีไม่ไม่
อ่าทาแป้งเสร็จแล้วทาลิปสติกได้ทีนี้นะ
ดีไม่เปิดผ้านะคะลูก อ่าเดี๋ยวจะแพ้ฟาว
อ่าทาสวยๆเดี๋ยวคุณจะประกวดนะคะ
อ่าทาลิปหรือยัง
เออเอาจับจับลูกหละเออมองนั่นละมองแม่นหูดังได้ขี้ซบได้ เอออาทาหรือยังทาลิปสติก <laughs> คุยกับโปงกับโปงโปงกับโปง
ทาให้มันแดงกว่าครูน้อยนะคะทาเยอะเลยลูกทาใส่แก้มก็ได้ลูกค่ะเป็นบัตรออนนะคะ
เออ เอาสวยหรือยังสวยหรือยังอ่ะพอแล้วนะคะ
เออ
เอาเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวอ่า เสียเวลานะคะอ่าเปิดตาขึ้นสิให้แม่อุ้ยเอาออกมาให้ อ่ามันไงคือฮ่าเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทาคืนแบบนี้ อ่ะสวยไหมคะสวยไหม
คุณแม่คุณแม่แค่เอ่อทาให้ลูกๆเลยค่ะ
สวยไหม อ้าว
ถอดผ้าให้เลยค่ะ
กอดคุณแม่หนึ่งที กอดคุณแม่หนึ่งทีค่ะสวยกว่าเพื่อนเลยสวยที่สุดในโลกเลยเอาคุณแม่หอมแก้มลูกด้วยค่ะ หอมแก้มลูกด้วยเออเอาลิปสติกนะตุ้ยไปกันเยอะๆเลย นะคะอ่ะขอขอบคุณคุณอ่ะเดี๋ยวบวชก่อน อ่ะอ่ะลูกอยู่ข้างหลังป่ะนี่ ลูกอยู่ข้างหลังเลย อ่ะท่านผู้ชมข้างหน้าคะ ท่านผู้ชมข้างหน้าคะ ท่านคิดว่าคุณแม่คนไหนที่สวยที่สุด ขอเสียงปรบมือเอาไปทีละคนนะคะถ้าประทับใจคุณแม่คนไหนก็คือปรบมือเสียงดังๆนะคะเอาใครคิดว่าคุณแม่บัววันสวยที่สุดเอาเสียงปรบมือหน่อย เออร้อยหนึ่งนี่ประมาณประมาณห้าสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ เอาใครคิดว่าคุณแม่น้องทิวทัศน์สวยกว่าหมู่ เอ้ย หกสิบอยู่เด้อ เอาใครคิดว่าคุณแม่น้องดีมสวยที่สุด อุ้ยขึ้นหน่อยเธอดีมเธอแต่งหน้าให้แม่เธอบัวงามด้วย ใครคิดว่าคุณแม่ลัคนาบัวใหญ่สวยที่สุด โอ้ยก็แค่สี่สิบอยู่เลย เอาคุณแม่แม่โอแม่อุ้ยน้องปีใหม่ค่ะ เหรอ ผลการตัดสินก็คือ คุณแม่น้องทิวทัศน์ปรบมือหน่อยค่ะ งามกว่าหมู่เจ้าน่ะ
สวยที่สุดค่ะสวยที่สุด
เออ เจ้าอย่าลบออกเดี๋ยวไปให้คุณพ่อเบิกสกอน
เดี๋ยวขอมอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญท่านผอ.
อ่ะ อ่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการล่วงเกินประการใดขอโทษนะคะ ปีหน้าเอาใหม่ค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผอนะคะขึ้นมอบรางวัลให้กับคุณแม่ที่ชนะเลิศนะคะ ในการเล่นเกมในครั้งนี้นะคะ
เราว่าข่อยอุตส่าห์แต่งหน้ามางามๆแล้วมาถ้วยใส่ข่อย อ่ะขอเรียนเชิญลุกจากเก้าอี้ค่ะ
เรามอบแค่ชนะเลิศนะคะ พอดีเราเตรียมของรางวัลไม่ทันนะคะน้องเปียมีของรางวัลเพิ่มไหมคะ จะมอบให้ ให้ให้คุณแม่ทุกท่านเลย
ให้ทุกคนเลย